สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาถ่ายนำ้มันเครื่องรถ Honda Wave 125i กันนะครับ ครับขั้นตอนแรกให้ทำการเปิดฝานำ้มันเครื่องออกก่อนนะครับโดยผมจะใช้คีมขันออกทวนเข็มนาฬิกาโดยจะมีผ้ารองไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ฝาเกิดการเป็นรอย ส่วนรูถ่ายนำ้มันเครื่องจะอยู่บริเวณใต้เครื่องนะครับ โดยผมจะใช้ชุดบล็อกเบอร์ 17 ขันออกทวนเข็มนาฬิกา พอเริ่มนวลก็ใช้มือหมุนออกมาเลยครับ เตรียมถังรองให้พร้อมนะครับ ต่อไปทำการโยกรถไปซ้ายขวาเพื่อให้นำ้มันเครื่องไหลออกจนหมด ขั้นตอนต่อไปทำการพันเกลียวน็อตอุดนำ้มันเครื่องให้พันทวนเข็มนาฬิกานะครับ หลังจากนั้นนำแหวนมาสวมให้เรียบร้อย ก่อนสวมน็อตให้เราทำความสะอาดบริเวณรูถ่ายก่อนนะครับ หลังจากนั้นทำการสวมน็อตเข้าไปโดยผมจะหมุนเข้าตามเข็มนาฬิกา หลังจากนั้นใช้ชุดบล็อกเบอร์ 17 ขันให้แน่น พอตึงมือพอครับ ส่วนนำ้มันเครื่องที่ผมนำมาจะเป็นของ Motul 3000Plus 10W40 ma2 นำ้มันเครื่องกึ่งสังเคราะห์ ma2 นี่คือสำหรับรถเกียร์นะครับเดี๋ยวเราแกะฝาออกก่อนนะครับดึงขึ้นมา แล้วหมุนฝาออก มันจะมีจุกอยู่ดึงออกมาเลยครับ ต่อไปนำนำ้มันเครื่องมาเติมนะครับ เติมให้หมดเลยครับซึ่งรถเวฟ 125i ตัวนี้จะใช้อยู่ปริมาณ 0.8 ลิตรนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นนำฝามาเช็ดทำความสะอาดและปิดฝาให้แน่น ขั้นตอนต่อไปทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ ต่อไปให้เราสังเกตตรวจเช็คบริเวณน็อตอุดว่ามีการรั่วซึมของนำ้มันเครื่องไหม ทำการดับเครื่องยนต์ซึ่งฝานำ้มันเครื่องจะมีก้านวัดระดับอยู่ให้เราขันออกมาเช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการตรวจเช็คระดับของนำ้มันเครื่องกันนะครับหลังจากนั้นแค่สวมเข้าไปแต่ไม่ต้องขันเข้าแล้วดึงออกมา ระดับนำ้มันเครื่องที่ถูกต้องจะอยู่ระดับนี้นะครับ และขั้นตอนสุดท้ายสวมก้านวัดเข้าไปแล้วปิดฝาให้แน่น จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนนำ้มันเครื่องเวฟ 125i คลิปต่อไปจะเป็นอะไรฝากกด like กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่ขอบคุณครับ